大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะเราชื่อนะคะจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักแผนกต่างๆในบริษัทของเราค่ะคำว่าบริษัทเลยนะคะคำแรกค่ะในภาษาจีนกลางนะคะให้เราใช้คำว่า กงซือกงซืออ่าคำนี้นะคะแปลว่าบริษัทและในบริษัทเราเนี่ยมันก็จะมีแผนกต่างๆแยกย่อยออกไปนั่นเองนะคะอ่า แผนกนะคะให้เราใช้คำว่า ปู้เหมิน ปู้เหมินอ่าคำนี้นะคะแปลว่าแผนกแผนกแรกนะคะคือฝ่ายผลิตค่ะอ่าเราต้องมีสินค้าก่อนใช่ไหมคะฝ่ายผลิตค่ะอ่าแผนกนี้นะคะให้เราพูดว่า生产部生产部อ่าถัดมานะคะผลิตสินค้าเนี่ยต้องมี ฝ่ายวิจัยและพัฒนาตัวสินค้านะคะหรือ อาร์ แอนด์ ดี นั่นเองค่ะในภาษาจีนกลางนะคะคือคำว่า研发部研发部อ่าและ ฝ่ายที่จะต้องออกไปขายสินค้านั่นเองนะคะอ่าฝ่ายขายค่ะเราจะใช้คำว่า 销售部销售部ค่ะนอกจากนี้นะคะก็คือฝ่ายจัดซื้อสินค้านั่นเองนะคะฝ่ายจัดซื้อค่ะเราจะใช้คำว่า ฉายโก้ปู้ฉายโก้ปู้อ่าและ เมื่อมีการจัดซื้อแล้วขายแล้วนะคะก็จะต้องมีฝ่ายที่ควบคุมคุณภาพสินค้าด้วยนะคะฝ่ายควบคุมหรือว่าฝ่าย คิว ซี นั่นเองนะคะในภาษาจีนกลางค่ะให้เราใช้คำว่า จื่อเลี่ยงปู้ จื่อเลี่ยงปู้ และอีกแผนกนะคะที่มีความสำคัญนะคะไม่ด้อยไปกว่าใครเลยนะคะก็คือฝ่ายบัญชีและก็ฝ่ายการเงินนั่นเองค่ะฝ่ายบัญชีนะคะแผนกบัญชีเนี่ยให้เราใช้คำว่า ไข่จี้ปู้ ไข่จี้ปู้แต่ถ้าเป็นฝ่ายการเงินนะคะที่จะแจกจ่ายเงินออกไปแล้วเนี่ย เราจะใช้คำว่า ฉายอู่ปู้เหมิน ฉายอู่ปู้เหมิน และแผนกสุดท้ายที่เป็นแผนกสำคัญเหมือนกันนะคะคือแผนกบุคคลค่ะที่รับคนเข้ามาทำงานและมีนโยบายดูแลคนทั้งองค์กรนั่นเองนะคะ เราจะใช้คำว่า人事部人事部อ่ะนี่คือแผนกต่างๆในบริษัทนะคะทุกแผนกล้วนมีความสำคัญที่ทำให้เป็นบริษัทนั้นๆนั่นเองค่ะค่ะถ้าวันนี้ความรู้นะคะที่เราซื้อได้แบ่งปันออกไปมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราซื้อด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ ครูฉิงพูดจีนได้คุณก็พูดได้ค่ะค่ะวันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคนใจเจียนค่ะสวัสดีค่ะ